สวัสดีค่ะ มาเจอกันคลิปต่อมานะคะ การเรียนคณิตศาสตร์วันนี้วิชาคณิตศาสตร์ วันนี้ต่อจากคลิปที่แล้วเลย ก็คือจะเป็นเรื่องการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง เปิดแบบฝึกไปเลยนะ หน้า 45 ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ ทีนี้ เราเรียนไปแล้วใช่ไหมว่ารูปสี่เหลี่ยมในการหาพื้นที่มีอะไรบ้างนะคะ มีสี่เหลี่ยมอะไรบ้างนะ มีสี่เหลี่ยมผืนผ้า สี่เหลี่ยมจัตุรัส สี่เหลี่ยมด้านขนาน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมคางหมู สี่เหลี่ยมรูปว่าว แล้วก็อะไรนะ สี่เหลี่ยมด้านไม่เท่า ทีนี้เรารู้สูตรไปแล้ว มา ทีนี้มาดูที่เราจะเรียนในวันนี้นะคะ ดูข้อที่ 1 พร้อมกันเลยนะ จากรูปนะ จากรูปเขาบอกว่าอะไร หาความยาวของด้าน x จากรูปเขากำหนดอะไรมาให้ อย่างข้อ 1 รูปสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้า อันนี้เขากำหนดอะไรมาให้คะ เขากำหนด กว้างมาให้ กว้างก็คือ 3 แล้วเขาบอกพื้นที่มาคือ 21ทีนี้เขาบอกกว้างกับพื้นที่มาให้เราหาความยาว เราจะทำได้ยังไง มาดูพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรว่าอะไรนะคะ กว้างคูณยาวใช่ไหมความกว้างคูณความยาว ทีนี้ก็แทนค่าไป พื้นที่เขาให้มาแล้วก็คือ 21 ตารางเซนติเมตรนะคะ เท่ากับ กว้างเท่าไหร่ กว้าง 3 ยาวเท่าไหร่ ยาวไม่รู้ถ้ายาวไม่รู้เราให้มันเป็น x ไว้ติดค่าไว้นะคะ ทีนี้ ก็จะได้เป็น 21 เท่ากับ 3 คูณ x ก็คือเป็น 3x ทีนี้ 3 มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไป x ก็จะเท่ากับ 21 ส่วน 3 ก็คือ 21 หาร 3 นั่นเอง 21 หาร 3 เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 3 อะไรได้ 3 อะไรได้ 21 3 คูณ 7 เพราะฉะนั้นค่า x ก็คือ 7 เซนติเมตร ค่า x คืออะไรก็คือความยาวความยาวคืออะไร คืออันนี้ เห็นไหมเขากำหนดค่า x มาให้ เพราะฉะนั้นค่า x เท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับ 7 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ไม่ยากเลยใช่ไหม ทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 2 คือสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยม จัตุรัสถูกไหม ก็คือจะมีด้านทุกด้านเท่ากัน ถ้าเราหา x ได้ อีกด้านหนึ่งก็เท่ากัน เพราะฉะนั้น2ด้านนี้เท่ากันใช่ไหม แต่ว่าเขาไม่มีกำหนดมาให้ใช่ไหมว่าได้เท่าไหร่ แต่เขากำหนดพื้นที่มาให้ถูกไหม อ่ะทีนี้พื้นที่การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสจากสูตรอะไรด้านความยาวด้านคูณความยาวด้านใช่ไหม ทีนี้ไอ้เลข2ตัวเนี้ยความยาวด้านคูณความยาวด้านมันจะต้องเท่ากัน ใช่ไหมเพราะสี่เหลี่ยมจัตุรัสด้าน2ด้านที่คูณกันคือมันเท่ากันถูกปะ เราก็ต้องมาดูอะไรอ่ะพื้นที่คือ49ใช่ไหม ด้านคูณด้านครูกำหนดให้ x เนี่ยมันเป็นด้าน x คูณ x มันจะเท่ากับ 2x x กำลัง2อ่ะก็เป็น x กำลัง2ทีนี้49เท่ากับ x คูณ x x คูณ x เราก็มาดูว่าเลขอะไรที่มันเท่ากันแล้วมันคูณกันได้49อันนี้อาศัยสมบัติของเลขยกกำลังมานะ อะไรคูณกันได้49คะ7คูณ7ถูกไหม7คูณ7ได้49เพราะฉะนั้น x ตัวแรกก็คือ7 x ที่2ก็คือ7เพราะฉะนั้น x เดียวเท่ากับ7x ก็คือเท่ากับเท่าไหร่เท่ากับ7เพราะฉะนั้นด้านนี้ x ก็เป็น x เท่ากันใช่ไหมก็เท่ากับ7 7คูณ7ได้29ตอบอะไร29เซนติเมตรขอโทษ7เซนติเมตรนะคะ มาดูข้อ3ข้อ3เป็นสี่เหลี่ยมอะไรคะ สี่เหลี่ยมด้านขนานถูกไหม เขากำหนดให้พื้นที่มา4ตารางเซนติเมตรให้ความยาวมา4เมตรไอ้4เซนติเมตรทีนี้เรามาดู สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือความสูงคูณความยาวฐานครูขอเขียนย่อเอานะ สูงคูณฐาน เราก็แทนค่าไปพื้นที่เขากำหนดให้มาคือ4ตารางเซนติเมตรถูกไหม4ตารางเซนติเมตรเศษ1ส่วน2คือค่าคงที่สูงเรารู้ไหมสูงไม่รู้เพราะเขาให้เป็นค่า x เราก็ใส่ x ฐานคือ4ทีนี้ ก็ตัดกัน2 1 2 2 2 4อันนี้ก็จะเป็น2ฝั่งนี้พื้นที่เท่ากับ4เท่ากับ x คูณ2ก็ได้เป็น 2x ทีนี้2มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไป2คูณ x ย้ายไปก็ต้องเป็น x ส่วนx เท่ากับ4ส่วน2 4หาร2ได้2เพราะฉะนั้น x คืออะไร x คือความสูงสูงจึงเท่ากับ2นั่นเองนะคะ2อะไรหน่วยคือเซนติเมตร ข้อ4สี่เหลี่ยมอะไรคะอันนี้ สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูน สี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสูตรคืออะไรเขาให้เส้นทะแยงมุมมามีเส้นหนึ่ง4มีเส้นหนึ่ง x มีพื้นที่ เรามาดูสูตรของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนคือพื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทะแยงมุม ทีนี้มาดูแทนค่า พื้นที่เขาให้มาคือ 10 ตารางเซนติเมตร ถูกไหม คูณเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ ผลคูณของเส้นทแยงมุม ผลคูณของเส้นทแยงมุม ทีนี้เส้นแรกยาว 4 เส้นที่ 2 ยาวเท่าไหร่ ยาว x ก็เป็น 4 คูณ x นี่ก็ตัดกัน 2 1 2 2 อะไรได้ 4 2 2 4 เท่ากับ x 10 10 มาเท่ากับ 2 คูณ x ได้ 2x ต่อไป 2 มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไปหารเป็น x เท่ากับ 10 ส่วน 2 ก็คือ 10 หาร 2 10 หาร 2 ได้เท่าไหร่ 10 หาร 2 ได้ 5 เพราะฉะนั้นเส้นทแยงมุมอีกเส้นหนึ่งที่เหลืออยู่ก็คือ 5 เซนติเมตร ต่อไปข้อที่ 5 ข้อที่ 5 เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว ข้อที่ 5 เป็นสี่เหลี่ยมรูปว่าว เขากำหนดให้มาเส้นหนึ่งเท่ากับ x ตรงนี้เท่ากับ x แล้วก็เส้นตรงนี้เท่ากับ x แล้วก็พื้นที่ 45.5 มาดูสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เราก็แทนค่าเข้าไป พื้นที่เขากำหนดมาให้คือ 45.5 เราก็ใส่ไปเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ทีนี้เส้นแรกเขากำหนดมาให้คือ 13 แล้วอีกเส้นหนึ่งก็คือ x ใช่ไหม แล้วก็เป็น 13 คูณ x ก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 2 มันหารอยู่ย้ายข้างไปก็จะเป็น 45.5 คูณ 2 เท่ากับ 13 คูณ x 13 คูณ x ได้ 13x ทีนี้ 42.5 คูณ 2 ได้เท่าไหร่ ได้ 91 13 มันหารอยู่ 13 คูณ 13 มันคูณอยู่ย้ายข้างไปหารก็จะได้เป็น x เท่ากับ 91 ส่วน 13 13 อะไรได้ 91 คำตอบก็คือ 13 คูณ 7 ได้ 91 เพราะฉะนั้น x ค่านี้ เพราะฉะนั้นเส้นนี้ค่า x มันเท่ากับเท่าไหร่ 7 หน่วยคือเซนติเมตร ต่อไปข้อ 6 ข้อ 6 คือสี่เหลี่ยมคางหมู เขาบอกมาเส้นนี้ยาว 4 ส่วนเส้นนี้ยาว 8 อันนี้เส้นนี้เขาให้หาใช่ไหม เพราะเขากำหนดมาให้คือ x แล้วก็พื้นที่เขากำหนดมาให้ว่าสี่เหลี่ยมอันเนี้ยมีพื้นที่ 16.5 ตารางเซนติเมตร เรามาดูสูตรสิ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูคือ เศษ1ส่วน2คูณสูงคูณผลบวกของด้านคู่ขนาน เราก็แทนค่าไป พื้นที่ที่เขากำหนดมาให้คือ 16.5 เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูง <coughs> สูงคือตรงนี้คือค่า x เขาให้หาเราก็เขียน x ไป คูณกับผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวกด้านหนึ่งยาว 4 อีกด้านหนึ่งยาวเท่าไหร่ ยาว 8ก็จะเป็น4บวก7เป็น 11 ก็จะได้เป็น 16.5 เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณ x คูณ 11ต่อไป 2 มันหารอยู่ย้ายข้างไปค่ะ ย้ายข้างไปเป็นคูณ ก็จะเป็น 16.5 คูณ 2 เท่ากับ 11x ต่อไป 11 คูณกันก่อน 16.5 คูณ 2 ได้ 33 เท่ากับ 11x ต่อไป 11 11 มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไป ก็ไปหารเท่ากับ 33 หาร 11 เพราะฉะนั้น 11 อะไรได้ 33 ก็คือ 11 3 33 เพราะฉะนั้นความสูงที่เขากำหนดให้ x มาก็คือเท่าไหร่ 3 3 3 เซนติเมตรนั่นเองนะคะ ทีนี้เปิดหน้าต่อไป หน้า 46 นะ หน้า 46 ลองไปทำเองนะคะ ว่าทำเองได้ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็มาดูครูนะ อันนี้เป็นหน้า 41 ลองทำเองนะคะ หน้า 41 ว่าได้ไหม ต่อไปหน้า 47 47 อันนี้จะเป็นการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยม แต่ว่าจะเป็นรูปสี่เหลี่ยม 2 อัน ก็คือเขากำหนดให้มาอันนึง เราหาได้เราก็จะมาทำอีกอันนึงนะคะ ทีนี้มาดูพร้อมกัน ข้อที่ 1 สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ 120 ตารางนิ้ว สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกมาว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ย สี่เหลี่ยมรูปนี้ใช่ไหม มีพื้นที่เท่ากับ 120 ตารางนิ้ว และเขาอยากรู้ว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสผืนเนี้ยมีเท่าไหร่ ก็มาดูทีนี้เราต้องมาหาก่อนว่าอันนี้เขากำหนดมาให้ใช่ไหม ว่าความยาวของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มันเท่ากับ 15 นิ้ว เราต้องหาความกว้างใช่ไหม เพราะเรารู้ความยาวแล้ว เราต้องหาความกว้างว่ากว้างตรงนี้เท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้สี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรการหาพื้นที่ก็คือ ความกว้างคูณความยาว เราก็มาหา พื้นที่เขากำหนดมาให้ว่า 120 ใช่ไหม เท่ากับความกว้าง ความกว้างเราไม่รู้ว่าเท่าไหร่ เราให้ใส่ x ไว้ก่อน แล้วความยาว ความยาวเขากำหนดมาให้คือ 15 เราก็ใส่ไปว่า 15 ทีนี้ก็จะได้เป็น 120 เท่ากับ 15 คูณ x 15 มันคูณ x อยู่ เราก็ทำการย้ายข้างไป กลายเป็น 120 หาร 15 เท่ากับ x x ก็จะเท่ากับเท่าไหร่ 15 อะไรได้ 120 ก็ 15 8 120 เพราะฉะนั้นความกว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันคือ 8 นิ้ว ถูกไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ความกว้างของตรงนี้แล้วของสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วใช่ไหม เราก็จะรู้แล้วใช่ไหมว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสมันด้านละเท่าไหร่ถูกปะ เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสทำไม ด้านทุกด้านมันเท่ากัน เมื่อเราหาด้านตรงเนี้ยมันเท่ากับ 8 แล้วเราจะรู้ไหมว่าอีตรงนี้ว่าได้เท่าไหร่ ก็รู้แล้วถูกไหม เพราะว่ามันด้านทุกด้านมันเท่ากัน เมื่อตรงนี้เท่ากับ 8 ตรงนี้ก็เท่ากับ 8 ถูกไหม ทีนี้มาหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรของการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือ ความยาวด้านคูณความยาวด้าน ทีนี้ความยาวด้านเราหามาได้เท่าไหร่คะ 8 คูณ 8 ถูกไหม ก็เอา 8 คูณ 8 เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ 64 หน่วยคืออะไรคะ หน่วยคือตารางนิ้ว 64 ตารางนิ้วนั่นเอง ต่อไปข้อ 2 ข้อ 2 โจทย์บอกว่า สี่เหลี่ยมจัตุรัสมีพื้นที่ 25 ตารางฟุต สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ ทีนี้มาดู เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันนี้ใช่ไหม จัตุรัส ก็คือสี่เหลี่ยมรูปนี้ มีพื้นที่เท่ากับ 25 ตารางฟุต และเขาถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ เราก็ต้องรู้ว่า ด้านแต่ละด้านของสี่เหลี่ยมจัตุรัสอันเนี้ยมันมีความยาวเท่าไหร่ เราก็มาหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสหาได้จากสูตรอะไร ด้านคูณด้าน ทีนี้ก็แทนค่าไปพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือ 25 ทีนี้ด้านคูณด้าน ด้านคูณด้านก็คือเราต้องรู้ว่า มันต้องเท่ากันถูกไหม มันจะต้องมีค่าเท่ากัน เพราะว่าสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือด้านทุกด้านเท่ากัน เราก็มาดูว่าเลขอะไรที่มันเท่ากันแล้วมันคูณกันได้ 25 มันก็คือ มันคืออะไร x ก็เท่ากับ 5 ใช่ไหม x คูณ x เท่ากับ 25 ก็คือ 5 5 คูณ 5 มันเท่ากับ 25 เพราะฉะนั้น x เดียว x เดียวมันก็คือ 5 ใช่ไหม เพราะฉะนั้นด้านนี้ มันก็คือ 5 5 5 นั่นเองนะคะ ต่อไปเมื่อเรารู้ด้านแล้วใช่ไหม เราก็มาหา พื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าได้แล้ว นี้สูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือความกว้างคูณความยาว ความกว้างเรารู้แล้วใช่ไหมว่าตะกี้เนี้ยที่เราหามาได้คือ 5 ฟุต ความยาวคือเส้นนี้ เส้นนี้คือ 9 ฟุต ทีนี้เราคูณกัน 9 คูณ 5 ได้ 45 เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ รูปนี้ ก็คือ 45 หน่วยคือตารางฟุต นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 ข้อที่ 3 บอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนานมีพื้นที่ 60 ตารางนิ้ว สี่เหลี่ยมคางหมูมีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมด้านขนาน เรามาดูสี่เหลี่ยมด้านขนานคือรูปไหน สี่เหลี่ยมด้านขนานคือรูปนี้ถูกไหม อันนี้คือสี่เหลี่ยม ด้านขนาน ทีนี้สูตรการหาสี่เหลี่ยมด้านขนานก็คือ พื้นที่เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณความสูงคูณความยาวฐาน ทีนี้พื้นที่เขากำหนดมาให้คือ 60 เราก็ใส่ 60 ไปเท่ากับ เศษ1ส่วน2คูณสูง สูงคือเท่าไหร่ สูงคือ 5 ใส่ไปแล้วฐานคือตรงนี้ ฐานคือตรงนี้เรารู้ไหม เราไม่รู้ เราแทนค่า x ไป แล้วก็ ทำการย้ายข้างแก้สมการ 2 หารอยู่ย้ายข้างไปเป็นคูณ ส่วน 5 มันคูณอยู่ย้ายข้างไปเป็นหาร ก็จะได้เป็น 60 คูณ 2 หาร 5 ทีนี้ก็ทำการตัดกัน 5 1 5 5 อะไรได้ 60 5 12 ก็จะเหลือ 12 คูณ 2 เท่ากับ x เพราะฉะนั้น x คือ 24 24 คือตรงไหน คือตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ 24 ความยาวตรงนี้ที่เราหาคือ 24 นิ้ว ทีนี้เรารู้ความยาวตรงนี้แล้วใช่ไหม ต่อไปสี่เหลี่ยมคางหมูเราก็หาพื้นที่ได้แล้วถูกไหม ทีนี้เราก็มาดูพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณ ผลบวกของด้านคู่ขนาน เท่ากับเราก็มาแทนค่าเศษ1ส่วน2คูณสูง สูงคือตรงนี้ สูงคือ 7 คูณผลบวกของด้านคู่ขนาน ผลบวกอันนึงยาว 14 อีกอันนึงที่เราหามาได้คือ 24แล้วเราก็บวกกัน 14 บวก 24 ได้ 38เราก็ตัดการ 2 อะไรได้ 38 2 19 เราก็เอา 7 คูณ 19 7 คูณ 19 ได้ 133 มีหน่วยเป็น ตารางนิ้ว ต่อไปข้อ 4 ค่ะ ข้อ 4 ข้อ 4 สามเหลี่ยมมีพื้นที่ 27 ตารางฟุต สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยม ไอ้สามเหลี่ยมเนี่ย สามเหลี่ยมอันเนี้ยมันมีพื้นที่เท่ากับ 27 ฟุต แล้วก็ถามว่าสี่เหลี่ยมอันนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ เราก็ต้องมาหาว่า อันข้างล่างมันเป็นพื้นที่ เอ้ย มันเป็นสี่เหลี่ยม ผืนผ้าใช่ไหม ผืนผ้าคือสูตรคือกว้างคูณยาว เราก็ต้องมาหาไอ้ความยาวตรงเนี้ยว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ทีนี้มาหาพื้นที่ของ สามเหลี่ยมก่อน สูตรในการหาพื้นที่ของสามเหลี่ยมคือเศษ1ส่วน2คูณสูงคูณฐาน พื้นที่เขากำหนดมาให้คือ 27 27 เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณสูง สูงคือเท่าไหร่ สูงคือตรงนี้ สูงคือ 6 คูณฐาน ฐานเราไม่รู้ ฐานเราไม่รู้ เราติดค่า x ไว้ให้เขา ทีนี้เราทำการตัด 2 1 2 2 อะไรได้ 6 2 3 6 ก็จะเหลือเป็น 3x ใช่ไหม ทีนี้ 3 มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไปหาร ก็จะกลายเป็น 27 หาร 3 เท่ากับ x x ก็จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ 3 อะไรได้ 27 3 คูณ 9 ได้ 27 เพราะฉะนั้นตรงนี้ x ค่านี้ใช่ไหม ค่านี้มันก็จะเท่ากับ 9 ฟุต เราก็จะรู้ว่าความยาวตรงนี้มันคือ 9 ฟุต ทีนี้เราได้ความยาวแล้วเราก็มาหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้า สูตรของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือกว้างคูณยาว กว้างคือเท่าไหร่ กว้างคือ 4 ยาวคูณที่เราหามาได้คือ 9 เราก็เอา 4 คูณ 9 4 คูณ 9 ได้เท่าไหร่คะ ได้ 36 เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้ก็คือ 36 ตารางฟุตนั่นเองค่ะ มาดูข้อ 5 ข้อ 5 เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมรูปว่าวมีพื้นที่ 42 ตารางนิ้ว สี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ เขาบอกมาสี่เหลี่ยมรูปว่าวก็คือรูปนี้ใช่ไหม บอกมีพื้นที่เนี่ยเท่ากับ 42 ตารางนิ้ว แล้วเขาถามว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีพื้นที่เท่าไหร่ อ่ะหาสี่เหลี่ยมรูปว่าวก่อนสี่เหลี่ยมรูปว่าวมันบอกว่าอันนี้ใช่ไหม พื้นที่การหาสี่เหลี่ยมรูปว่าวคือเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม ทีนี้พื้นที่เขาบอกมาว่าเท่ากับ 42 เท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลคูณของเส้นทแยงมุม เส้นทแยงมุมก็คือเส้นนี้ เส้นหนึ่งยาว 6 อีกเส้นหนึ่งเรารู้ไหมคะว่ายาวเท่าไหร่ เราไม่รู้ เราก็ติดเป็นค่า x ไว้ให้ ทีนี้ก็ 2 ตัดกัน 2 1 2 2 อะไรได้ 6 2 3 6 ก็จะเหลือเป็น 3 คูณ x ทีนี้ 3 มันคูณ x อยู่ย้ายข้างไป ก็เอาไปหาร ก็จะกลายเป็น 42 หาร 3 เท่ากับ x เพราะฉะนั้น x ก็เท่ากับเท่าไหร่ 14 เราก็รู้แล้วว่าความยาวตรงนี้ มันเท่ากับ 14 นิ้ว ทีนี้เราก็รู้แล้วว่า จะหาได้แล้วว่าสี่เหลี่ยมผืนผ้ารูปนี้มันมีพื้นที่เท่าไหร่ ทีนี้ก็มาเข้าสู่การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือ กว้างคูณยาว ทีนี้กว้างของสี่เหลี่ยมผืนผ้าคือ 8 คูณ ยาวเท่าไหร่ที่เราหามาได้ตะกี้นี้ก็คือ 14 ก็เอา 8 ไปคูณ 14 คูณซิว่าได้เท่าไหร่ 8 คูณ 14 ได้ 112 มีหน่วยเป็นตารางนิ้ว อันนี้นะ ก็จบแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นการหาพื้นที่ของ สี่เหลี่ยม ในรูปต่างๆที่มี 2 อันที่เขากำหนดมาอย่างหนึ่งและให้เราหาอีกอย่างหนึ่ง นะคะ สำหรับคณิตศาสตร์ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ เจอกันใหม่คลิปต่อไปนะ